กระสุนนัดสุดท้ายของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในฤดูกาลนี้มีไว้เพื่อดวลกับคมเขี้ยวของมนุษย์หมาป่าอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สหลังจากตกเป็นพระรองในฤดูกาลนี้ทั้งที่ฟอร์มดีมาออดิชั่นในตำแหน่งพระเอกตั้งแต่ต้นฤดูกาลสุดท้ายชาวเรือเด่นกว่าเลยคว้าตำแหน่งขวัญใจเมียชาวบ้านไปครองแบบหน้าตาเฉยแม้จะเจ็บปวดรวดร้าวกับการพลาดแชมป์ในปีนี้แต่เพื่อไม่ให้เสียหน้าและศักดิ์ศรีที่มีมายังไงนัดนี้ก็ต้องเต็มที่ในบ้านของตัวเองแม้แฟนบอลต้องการจะหยุมหัวมากสักเพียงใดแต่สุดท้ายก็คงต้องให้กำลังใจแล้วไปว่ากันใหม่ในซีซั่นหน้านัดนี้หากชนะก็น่าจะล้างอายได้บ้างพอล้างจืดได้หน่อยคาดว่างานนี้จะได้เห็นการละเลงเพลงแค้นลงบนสนามหญ้าอย่างแน่นอนทางฝั่งหมาป่าผู้มาเยือนงานนี้ไม่รู้ว่าเรือนจะขึ้นหรือเปล่าเพราะหนูน้อยไม่ได้หมวกแดงเหมือนในนิทานแต่เป็นนายพรานถือปืนรออยู่ในฐานะรองแชมป์อันดับที่สิบสามในตารางไม่ว่าจะแพ้หรือชนะยังไงก็บ่ต่างกันความกดดันแทบไม่มีงานนี้เลยเล่นสบายผ่อนคลายกันอย่างกับไปนวดกระใสในส่วนหลังบ้านยังไงอย่างนั้นห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมก็ดูจะสูสีใกล้เคียงกันกับแต้มที่ได้มามีแพ้มีชนะมีอภัยใส่ใจยาเสพติดว่าไปนั่นหากมองดูความดุดันคิดว่าผู้มาเยือนนั้นต้องรับซะเยอะกว่าเป็นแน่แท้อยู่ที่เกมสวนกลับแล้วว่าจะงัดออกมาได้ใหญ่และยาวขนาดไหนหากย้อนสถิติกลับไปเมื่อตอนได้พบกันห้าครั้งที่ผ่านมาเป็นไอ้ปืนโตที่ทำได้ดีกว่าชนะซะสามและแพ้ไปสองถือว่าใกล้เคียงกันอีกแล้วในเรื่องของสถิติแต่ถ้ามองลึกลงไปดีๆทั้งหมดทั้งมวลที่หวดกันมาได้สบตากันในสนามทั้งสิ้นสิบเจ็ดเพลาก็เป็นทางเจ้าปืนที่ใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดจัดไปสิบเอ็ดวินเสมอและปืนแตกไปอย่างละสามนัดถือว่าเอามาข่มกันได้พอเป็นแนวทางส่วนนักเตะคนสำคัญก็เอ็นมาทางของปืนใหญ่งานนี้มีโผล่มาเหนือก็แค่รูบานเฮ้ยรูเบิร์นเฮ้ยรูเบนเฮ้ยถูกแล้วรูเบนเนเวสที่เอาชนะแท็กเกิลไปทั้งสิ้นเจ็ดสิบแปดครั้งสรุปตัดจบแบบตะโกนออกมาเสียงดังเพราะมั่นใจว่าไม่ผิดแน่เจ้าบ้านจึงมีโอกาสชนะที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้เสมอ สิบแปด และแพ้คาคลังพระแสงที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์